สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนหาความลับที่บ้านผีสิงกันค่ะ ในเกม Toca Life World นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในบ้านผีสิงเนี่ยจะมีความลับอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะเอาตัวละครออกมานะคะ ในบ้านผีสิงนี้ต้องมีอะไรเป็นความลับอย่างแน่นอน โอ้ในหลุมศพนี้มีอะไรกันน่ะ โอ้มีคลัมเพชรอยู่ในนี้ด้วยค่ะ เป็นคลัมเพชรซอมบี้ เปิดประตูเข้าไป ขออนุญาตนะคะ บ้านหลังนี้ใหญ่สุดๆเลย สวัสดี ยินดีต้อนรับนะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าในตู้นี้มีอะไร แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเรามีกรอบรูปด้วยนะคะ กรอบรูปนี้หรือรูปภาพนี้เนี่ยจะเอาไว้ทำความลับ แต่เอ๊ะรูปปั้นตรงนั้นมีอะไรกันนะลองกดเข้าไปดูกัน มีปุ่มด้วยเหรอเนี่ย ลองกดเข้าไป เอ๊ะ ความลับนี่ช่างเยอะจริงๆเลย ข้างใน มีรูปแวมไพร์ด้วยเหรอเนี่ย ดีจังเลยนะเนี่ย เดี๋ยวถือกรอบรูปเอาไว้ก่อนละกัน เก็บความเพศซอมบี้เอาไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอน ตรงนี้ดูแปลกๆแฮะ ลองกดเข้าไปดูดีกว่า โอ้มีเตียงนอนที่หลับสบายอยู่ด้วย ในตู้นี้ก็มีสัตว์ประหลาดแคนดี้พร้อมกับเพลงนะคะ ไหนดูซิมีความลับอะไรกันอีก เดี๋ยว ตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีส่วนของห้องครัวด้วยนะ ลองไปที่ห้องครัวดูดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้าง นี่ไง ตรงห้องครัวอยู่ตรงนี้เอง ขออนุญาตทำอาหารได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้ว ฉันจะให้สูตรทำอาหารแก่เธอ
ขอบคุณมากเลยล่ะค่ะ ดูสิคะ ในตู้นี้มีสูตรทำอาหารด้วย มีแต่อาหารแปลกๆทั้งนั้นมะเขือเทศผสมมัน ได้เป็นอะไรกันเนี่ย แต่ก็ดู อันต่อมาเป็นข้าวผักๆเหรอ ตรงนี้เนี่ยมีเส้นสปาเกตตี้กับไส้เดือน มาลองผสมกัน วู้ เป็นสปาเกตตี้ไส้เดือนเหรอเนี่ย อร่อยจังเลยนะ เฮ้ออีชะมัดเลย ใครจะไปกล้ากินกันล่ะเนี่ย ถือกรอบรูปไปต่อ เราจะขึ้นลิฟต์ไปชั้นสองกัน วู้ฮู้ ขึ้นมาชั้นสองแล้ว ตรงนี้เป็นห้องนอนอีกแล้วเนี่ย ในตู้นี้มีกรอบรูปพร้อมกับเพชรสีม่วงด้วยค่ะ ช่วยถือหน่อยนะ โอเค เราเนี่ยจะต้องเอารูปทั้งสามนี้ ไปวางตรงนี้ ลองวางให้ตรงช่องว่างตรงที่เป็นเงาตรงนั้นนะ แล้วก็อย่าลืมกรอบรูปตรงนี้ด้วย โอ้มีสวิตช์ลับด้วย ในตู้นี้มีอะไรนะ ข้างหนังสือพิมพ์มีเพชรสีน้ำเงินด้วยค่ะ ว่าแต่ลองเปิดดูดีกว่า ว้าว มีทางด้วยแฮะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นห้องวิทยาศาสตร์เลยนะเนี่ย มีเมือกอะไรอยู่ตรงนั้นกันน่ะ กดอะไรไม่ได้เลยแฮะ หรือแล้ว ลองกดสวิตช์มั่วๆดูละกัน จึ๊บ กดมั่วๆไม่เห็นจะมีอะไรเลย ทำไงดีนะ อาจจะมีคำใบ้อยู่ก็ได้ ลองไปดูข้างล่างกันดีกว่า ตรงข้างล่างชั้นหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยมีใบตรงนี้ ซึ่งเป็นคำใบ้ให้กับเรา ทีนี้เราก็สามารถที่จะเปิดตู้ได้แล้ว เย้ แต่หยิบมาแค่อันเดียวแฮะ ลองดูกันดีกว่า มาไหนเรามาดูกันซิว่าคำใบ้เนี่ยมันจะดีแค่ไหนกันเชียว ลองเปิดดู เราจะต้องกดปุ่มนะคะ ตรงนี้น่าจะสลับกัน จึ๊บ จึ๊บ โอ้ มีปุ่มด้วยค่ะ ลองกดเข้าไปดู จึ๊บ ปุ่มสีแดงฮะ อะไรกันน่ะ เฮ้ย มีเสียงอะไร ทำไมไฟฟ้าเป็นแบบนั้นกันล่ะ อ้อ น่ากลัวจังเลย แผ่นดินไหวเหรอ หยุดแล้วค่ะ โอ้ มีกลิ่นอะไรเหม็นๆออกมาด้วย โอ้ มีเมือกนั้นออกมา เมือกอะไรกันเนี่ย ลองใส่ดูสิ อะไรกันเนี่ย ฮึบ โอ้ เมื่อเราใส่หน้ากากนี้เข้าไป เราจับอะไรก็กลายเป็นเมือกสีเขียวไปหมดเลยค่ะ ดูสิคะทุกคน ฮึบ ต้องกดลงไปก่อนนะ ที่สำคัญคือเมื่อเรากดอีก มันก็จะสามารถหายไปได้ด้วยค่ะ เมื่อถอดหน้ากากออกมาแล้ว ความลับก็หมดไปแล้วนะ